สวัสดีค่ะ วันนี้อีทพาทุกท่านนะคะ มาเที่ยวทะเลค่ะ มาเที่ยวทะเลเรานึกถึงอะไรคะ นึกถึงส้มตำนะคะ วันนี้อีทพาทุกท่านมาทำส้มตำค่ะ กินแซ่บๆเลยนะคะ ก่อนที่จะทำส้มตำอีทก็ จะมารีวิวนี่ค่ะ ผลิตภัณฑ์ดูแลผิวหน้านะคะโซลูชั่นค่ะ นี่ค่ะ ลดเลือนฝ้าเก่าป้องกันฝ้าใหม่ลดรอยด่างดำต่างๆนะคะ หลายๆท่านอาจจะอยากจะทราบราคานะคะ ว่าราคาจะเป็นยังไงซื้อได้ที่ไหนนะคะ ราคาจับต้องได้ค่ะ เพียง สี่สิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ ซื้อได้ที่เซเว่นทุกสาขาค่ะ นี่ค่ะ ให้โซลูชั่นเป็นส่วนหนึ่งในการดูแลผิวหน้าคุณนะคะ มาค่ะ มาทำส้มตำกันเลยนะคะ นี่ค่ะ มีเส้นมะละกอนะคะ มะเขือเทศค่ะ พริก มะนาว น้ำปลาร้า น้ำตาล แล้วก็มีผงนัวหรือว่าผงอร่อยนะคะ ดูแล ดูแลผิวพรรณกันไปแล้ว เราก็มาดูแลปากท้องกันมั่งนะคะ มาค่ะ มาทำส้มตำแซ่บๆด้วยกันเลยจ้ะ ใส่พริกเลยนะคะ เผ็ด ตำพริกก่อนจ้า วันนี้จะขาดอะไรนิดนึงนะคะ ขาดกระเทียมที่ไม่ได้กระเทียมมานะคะ ตำพอปลุกนะคะ กลัวจะเผ็ดเกินไป พริกละเอียดแล้วใส่มะเขือเทศลงไปเลยจ้ะ มะนาว ใส่มะนาวนะคะ น้ำปลาร้า สูตรเข้มข้นค่ะ น้ำปลาร้า น้ำตาลจ้ะ ผงลำหรือว่าผงอร่อยนะคะ อืม อย่าตกใจ เอาละค่ะ เดี๋ยวอีจะพาเดินชมบรรยากาศรอบๆนะคะ รอบๆชายหาดนะคะ โอ้ ท้องฟ้าสวยๆมากค่ะ คลื่นลมทะเลนิ่งมากๆเลยนะคะ ทะเลเป็นสีครามสวยมากๆเลยค่ะ น้ำทะเลใสมากเลยนะคะ โอ้ยหอมน้ำปลาร้ามากๆเลยจ้า ภาวะแบบนี้นะคะ เราต้องดูแลผิวหน้าของตัวเองค่ะ ให้แลดูกระจ่างใสนะคะ อืม น่าทานมาก น่าทานมาก น่าทานมากค่ะ โอ้ยน้ำปลาร้านัวๆ เดี๋ยวชิมให้ดูนะคะ อืม แซ่บ อืม แซ่บมาก อร่อยมากค่ะ โอเคค่ะ สำหรับส้มตำอีกก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ สำหรับวันนี้อีกก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่อง อี ดี Channel ด้วยนะคะ ก่อนจะจากกันไปอีกขอ ฝากผลิตภัณฑ์ให้โซลูชั่นเป็นส่วนหนึ่งในการดูแลผิวหน้าคุณนะคะ